أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. เยอะตรงนี้ยาวได้3แบบ2 4 5นะครับไอ้บุญญามีตัชดีดอยู่กะยี่ตัวยานิดนึงอย่าไอ้นะครับตัวฮัมซาลงไปที่ลำคอส่วนลึกไอ้บุญญามีตัชดีดนั่นอยู่สั้นนะครับฮัลฮาใหญ่ลำคอส่วนเอ้ยไม่ใช่ฮันนะครับฮัดฮัรรอนะตัวรอตัวฮาไปสะกดกับตัวรอนะครับเข้าไปในรอให้เร็วแล้วก็บรอมีตัชดีดอยู่ลามชัมเซียเน้นของเสียงฮัรรอรอไม่ว่าจะหนาหรือบางสิ่งที่เราจะต้องมีนั่นคือรัวนะครับรอซูซูตรงนี้ตัวซีนซอสซีนไซอยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากตัวซีนนะครับมีลักษณะพิเศษก็คือเสียงคล้ายกับตั๊กแตนหรือชักกะจันซูตรงนี้ยาว2นะครับเพราะบนวาวมีสุกูลก่อนวาวเป็นดอมมะนะครับซูลูตัวลามปลายลิ้นและหลังลิ้นจรดกลางเพดานเหงือกนะครับแล้วก็ ตัวลามนั้นนะครับมีลักษณะพิเศษก็คือตะแคงลิ้นพร้อมเสียงลู ลูลาลายาว2นะครับยะฮะเล็กลำคอส่วนกลางลมหายใจแห้งยะ ซูใส่ตัวไซนะครับปลายลิ้นสั่น นะครับนูนตาเจอกับไซอีกฟ้าส่วนตัวนูนจอดตัวไซตัวไซนะครับมีลักษณะพิเศษก็คือเสียงคล้ายกับเสียงผึ้ง ซูเห็นไหมครับเราขึ้นจมูกหนึ่งต้นซูที่มาจากเป็นซูมาจากซูซูนะครับ แล้วก็นูนตาเจอกับกราฟอีกฟ้าส่วนตัวนูนจอดตัวกราฟนะกัลตัวกราฟอยู่ที่โคนลิ้นนะครับโบราณมีตัชดิดเน้นหนักกัลลาลาสั้นนะครับรีตัวรานปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟารฮันรีนานาสั้น ยูสั้นนะครับยูซาซาตัวซีนนะครับตรงนี้ยาวสองนะครับซีนยูซาตัวซีนพ่นลมซารีรีสั้นแล้วตัวนี้รอบางรีอูตัวอีลำคอส่วนกลางอูนะ ตัวอินนะครับยาวสองวาวตายนะวาวตายเป็นนมอูนะนาสั้นฟิลกระดกลิ้นลามคอมีตัวฟ้าปลายฟันบนกระริฝีปากล่างด้านในตรงนี้มันเปียกๆฟิลกูฟตัวกับอยู่ที่โคนลิ้นพ่นลมตัวฟ้าพ่นลมกูฟและตรงนี้ถ้าเราหยุดเนี่ยนะครับนะ ก็จะต้องหนานะครับกูฟแล้วก็ตัวรอจะต้องรัวนะครับแต่ถ้าเราอ่านต่อรอก็จะเป็นรอบางกูฟนะครับแล้วก็รัวด้วยอย่ากูฟริกูฟรอไม่เอากูฟเนี่ยรัว มีสั้นนะครับมีนัล บุลามีตัชดิดเน้นหนักนัลลาลาสั้นลาซีตัวซานไปลิ้นแต่ที่ไรฟันบนยาวสองนาสั้นกอตัวกอบอยู่ที่โคนลิ้นหนานะครับแล้วก็ ยกโคนลิ้นนะครับหนานะครับนะแล้วก็ยาวสองรูแล้วได้สามแบบ2 4 5นะครับ ฮัมซาเป็นนำหน้าฮูรุปมัดนะครับนะก็คือมัดบาดันนะครับมันยาวสองนะเอ้ย มันหน่วงเสียงสองนะบนมีตัชดิดนะครับวาญิมูนะมันนานาสองบีสั้น บีอัฟตัวฟ้าปลายฟันบนกริฟีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆวายาวสองฮีสั้น ฮาใหญ่ลำคอส่วนเลือฮีฮีฮิมมีมตาเจอกับวาวิฮัชชฟาวีอัชัดนะครับนะอ่านให้ชัดที่ริมฝีปากนะครับนะ วาสั้นวาลัมมีมตาย เจอกับตานะครับอิทฮัชชฟาวีอ่านชัดตัวมีไม่ต้องหน่วงเสียงตุ ฮัมซาลำคอส่วนลึกนะครับตุ มิวตุมิวนูนตายเจียบกอบอิฟาส่วนตัวนูนจอตัวกอบมิว มิวนะครับนะครับ มิว กูกูสั้นกูลูนะครับลูยาวสองบูสั้นบูฮุมถ้าหากว่ามีเครื่องหมายแบบนี้เนี่ยเราเลือกหยุดที่ใดที่หนึ่งนะครับแต่ผมเลือกที่จะหยุดตัวข้างหลังนะครับอันนี้เนี่ยในการอ่านของครั้งนี้ ผมเลือกที่จะหยุดตัวนี้นะครับกูลูบูฮุมเพราะถ้าผมหยุดตรงนี้แล้วผมลากยาวมากว่าจะได้หยุดก็จะต้องมาหยุดตรงนี้มันก็เดี๋ยวเกรงว่าลมหายใจผมจะไม่ถึง นะครับว่ามีนัลลาดีบลามิตัชดิดหนักลาสั้นดียาวสองนาสั้นนาฮาดูอยู่ตรงนี้ ซัมตัวซีนบนลมซัมบนมีตัชดิดลงเสียงไว้มุงนะมายาวสองอูยาวสองนาสั้น ลิลกระดกลิลลิลกาซีบีลิลกาตัวกับอยู่คนลิ้นบนลม ซีสั้นซีบีซัมหน่วงเสียงนะครับตัวซีนบนลมอย่าซัมนะซัม มาสองอูอูยาวสองนะวาตายนะวาตายเป็นดอมมา นาสั้นลีสั้นลีกอบนวามีสุกูลก่อนวาเป็นฟารันบนกอมินสระสองเจอกับฮัมซาอิดฮานอาจจะเจไม่หน่วงเสียงไม่กระดกลิ้นมินอาอาสองคอ ตัวเคาะลำคอส่วนบนนะครับพ่นลมคอคอสั้นคอรีรียาวสองยาตายนะยาตายเป็นกัสรอนนาสั้น นะลัมมีมตาไอเจอกับยาอิดฮาชฟาวีอ่านให้ชัดมีมนะยะฮัมซาลำคอส่วนลึกอย่างเงี้ยนะครับยะยะตูกตัวกับก็พ่นลม ยูยูสั้นยูฮาร์ฮาเล็กลำคอส่วนกลางลมแหงยูฮารรีรอมีตัชดีดนะครับเน้นก่อนแล้วก็พออ่านตัวรอตรงนี้เป็นรอบางเพราะที่รอเป็นกัสรอรีสั้นฟูฟูยาวสองตัวฟ้าประฟมกระดูกปากล่างด้านในตรงนั้นเปรียบ นั่นกระดูกลิ้นลามกอมาริกาสั้นลีสั้นกาลีมานะครับสั้นหมดเลยกาลีมามิมนูนตาเจอกับบะอิคลามเปลี่ยนนูนให้เป็นมีมีหนึ่งตัวคือบะบะตัวอีลำคอส่วนกลางบะดีดีสั้นมาวามาวาวายาวสองนะครับมาวาบุยตัวดอดกลางลิ้นแตะกลางปากทั้งเหนือทั้งบนมาวาดุไอตัวอีลำคอส่วนกลางดุไอยาสั้นกูยาวสองยากูลูลูสองนาสั้นนาอินนุนตาเจอกับซะอิทาชัดเจนไม่หน่วงเสียงนะครับ อูอูสองตีสองอูตีตุม ฮาซาฮาสองซาสองฮาซาฟาสั้นฟะคูซูฟาสั้นนะครับคูสั้นซูยาวสองวาวตายหน้าวาวตายเป็นตัวมาฮูสั้น วาสั้นวาอิลนุนตาเจอกับลามอิดกอมบิลากุนะอะไรเข้ากันไม่หน่วงเสียงมีสองตัวลามรอลัมมีมตาเจอกับตาอิฮาชฟาวีไอชัตตัวมีมนะครับ ตุ เตานะครับอัมซาตุ ตุตาตุตุเตาหูฟะฮะเล็กลำคอส่วนกลางเป็นไงฟะฮซาตัวซาบาลินแต่ที่ไรฟันฟะฮซารูยาวสอง วาสั้นวาไมนุนตาเจอกับยาอิดกอมันกุนะอะไรเข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัวยาวามินุน วาไมยู ยูริดิลลาหูรีซันดิลลาหู นะครับนำชื่อตารางนำหน้าด้วยกัสรอชื่อของเรานั้นเป็นลา ลาหูฟิตตัวตาโพโลฟิตนะนาสั้นตาสั้นนาตาหูตาสั้นหูยาวสอง ฟาสั้นฟาลังนุนตาเจ็บไตฟาสั้นตัวนุนตัวตาตัม นะครับไม่ต้องไปหน่วงเสียงตัมลีลีสั้นลีกากาสั้นลาสั้นลาหูหูยาวสองมัสซิลาก็ซีรอยาแบบธรรมดานะครับเราก็จะสังเกตเห็นวาวเล็กๆอยู่หรือถ้าหากว่าเราสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ หากกลมแล้วก็หน้าหากลมนั้นมีอักษรที่มีสระก็จะอ่านยาวนะครับอู มีสั้นมีนัลลอนำชื่อตลานำหน้าโดยฟาราชื่อของเรานเป็นลอ รอฮีฮีสั้นชัยตัวเชนพ่นลมกระจายลมชัยอาบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟารานุ่มนุ่นชัยอาอยู่บนสระฟาไตเรียกมัดนิวัตนะครับชัยอา อูสั้นนะครับตรงนี้เขาเรียกวาวชาดาวาวที่มาเพื่อยืนยันว่าฮัมซะกอตอที่อยู่หน้าวาวนั้นอ่านต่อมา <coughs> นะครับแล้วก็วาวนี้จะไม่มีผลต่อการอ่านนะครับ <coughs> อุลาลายาฮะนะครับเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ซิฟรุล มุสตดิรนะครับซิฟรุลมุสตดิรนะครับก็คือไม่มีผลต่อการอ่านนะครับ อุลาลายาฮะนะครับ อีซันกาซันอีกัลลาซีบนลามิตัชดิดนะครับอีกัลบนลามิตัชดิดนี่หนักกัลลาลาซันรียาวสองนาซันลัม มีมตาเจอกับยาอิฮาชฟาวีอายัตตุมิมยูซันยูรีรีซันรีดิลลานำชื่อของเราตลานำหน้าโดยกัสรอชื่อของเรานะเป็นลา ฮูฮูซันนะครับไอนุนตาเจอกับยาอิดองมันกุนะในเก้ากันหนงเสียงสองมีสี่ตัวยาวม ยูตอฮีรอ ตอฮีรอนะครับนี่ฮาใหญ่นะครับตัวตอไปสะกดกับตัวฮีซัน รอซันกูซันกูลูบาฮุมกูลูบาฮุมนะครับ หยุดได้ละฮุมไม่ต้องลงเสียงนะครับมีมตาเจอกับไฟฮะชฟวีอาชัดฟิตดุนยาอย่าไปสะท้อนอย่าไปฟิตดะนะครับฟิตดุนบนดามีตัชดิดเน้นหนักดุนนะครับนูนตาเจอกับยาจริงตรงนี้แต่เป็นคำยกเว้น ดุนยายายาสองคิซตัวคิซนะครับตัวใจไปลิ้นสั่งคิซยูสระสองเจอกับวาวิดาวมันคนหายกับกันนองเสียงสองมีสี่ตัวยาวมินุนวาซันลาซันวาลาฮุมมีมตาเจอกับไฟฮะชฟวีอาชัดอาชัดตัวมีฟิลกระดกลิ้นลามกอมาริอายาสองคีซันตัวคอลำกอสองคีรอตีรอหนารอสั้นตีสั้นอาตัวอีลำกอส่วนกลางอาซาตัวดานไปลิ้นแตะที่ไรฟันบนอาซาบุนสระสองเจอกับมีได้อาชัดเจไม่นองเสียงไม่กระดกลิ้น อาซาบุนอาตัวอีลำกอส่วนกลางอาซีมตัวรอไปลิ้นแตะที่ไรฟันบนตั้งนานทั้งวันอาซีมตรงนี้อยู่ได้3แบบ2 4 6เนี่ยมันอาลิลิสุกุยตัวสไตล์เป็นสุกูลศอดะกัลลอฮุอะซีม